ที่แยกของพ่อขุนหล่มสัก ไฟเขียวพร้อมกันสามด้าน
แล้วใครผิดอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิรถมันเลยชนกันตุ้มตามหกคัน
ครับ
ไฟเขียวพร้อมกันสามด้านคุณคะไปดูเหตุการณ์ค่ะ
เกิดที่สี่แยกพ่อขุนลมศักดิ์ครับ เกิดเพราะไฟแดง ไฟเขียว ไฟเขียวพร้อมกันสามทางนะครับ โทรแจ้งกันตั้งแต่ตีสองแล้วไม่มี หน่วยงานไหนออกมารับผิดชอบเลยครับ เส้นมีรถกระสูงนะ ไหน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  เรียบร้อยอีกแล้วอีกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย ออกแล้วไฟเขียว ออกแล้ว
โอ้ย
เหตุเกิดที่สี่แยกพ่อขุน
ต่อหน้าต่อตา
อ๋อ
ลมศักดิ์ครับ
ไม่มีใครมาแก้ไขไงคะ
เกิดเพราะไฟแดง
เฮ้ยแสดงว่าในขณะที่มันเกิดเหตุก่อนหน้าไปแล้วไฟมันยังผิดปกติแล้วมันยังมีรถเกิดอุบัติเหตุต่อ
ไฟเขียว ไฟเขียวพร้อมกัน สามทางนะครับ โทรแจ้งกันตั้งแต่ตีสองแล้วไม่มี
ค่ะ ซ้ำเข้าไปอีกนะถึงหกคันไงคะ
หน่วยงานไหนออกมารับผิดชอบ
โอ้
โอ้สามทางเลยคุณค่ะชนกันหลายคันมากสาเหตุเพราะว่าไฟเขียวเนี่ยแหละค่ะคือช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วนะคะจะเห็นว่าตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยคนก็พยายามจะโทรหาเจ้าหน้าที่กับหน่วยงานเกี่ยวข้องตั้งแต่ตีสองตีสามไปยันตีห้ายังไม่มีหน่วยงานแก้ไข
เลยครับ
โอ้โห้
โอ แล้วก็ต่อหน้าต่อตาแบบที่เห็นเลยนะคะเพราะใช้เวลานานเนี่ยค่ะประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงได้อะค่ะระหว่างที่รอการแก้ไขเสียงเบรกดังเอียดอาร์ตเนี่ยต่อหน้าเราต่อหูเราเลยนะคะเสียงชนตั้มแบบเนี้ย
ครับ
บันทึกภาพได้ด้วย เคราะห์ดีนะคะที่ทั้งหมดไม่มีใครตายนะคะ
อืม
นักข่าวไปดูจุดนี้ค่ะเป็นถนนที่กำลังปรับปรุงซ่อมแซมเป็นถนนลาดยางนะคะคอนกรีตเสริมเหล็กแต่ก็ยังไม่ได้แล้วเสร็จอะนะ
อืม
เจ้าหน้าที่เอา barrier มาปิดแยกระหว่างทางเหมือนกันจุดที่ยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้น
อืม
ทำให้รถเนี่ยวิ่งสวนได้แค่เส้นสระบุรีหล่มสัก
อืม
เส้นสายหล่มสักชุมแพให้ไปใช้ทางกลับรถในจุดที่กำหนด
อืม
คนต่างถิ่นนี่งงเลยอ่ะ
อืมอืม
อืมเอาเป็นว่า
แต่ก็คือกันไม่ให้รถมันข้ามแยกกันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
ไปยูเทิร์นเอาไกลหน่อย
ไปยูเทิร์น
แต่ว่ามันเพิ่งจะเกิดเหตุซ้ำซ้อนไงแกก็เลยไม่อยากให้เกิดเหตุกันเนี่ยนะ
ก็เลยใช้เป็นไฟกระพริบเอา
โอ้โหแล้วไฟหกดวงอยู่ติดกันไม่งงดีแท้เลยเนาะ
งงมาก
โอ้
คือจะบอกว่าแยกวัดใจเลยล่ะค่ะชะลอกันนิดนึงใครใช้เส้นนี้นะคะ
ครับ
ต้องแจ้งข่าวนิดนึงต้องชะลอนะคะคุณทวัชชัยโรงพริกไทยค่ะอายุสี่สิบเจ็ดเจ้าของคลิปบอกว่าเขาเป็นพ่อค้ารับซื้อผักเนาะก่อนเกิดเรื่องมารอซื้อผักจากเกษตรกรที่แยกนี้ค่ะแล้วก็สังเกตเห็นว่าไฟมีปัญหาละฝั่งที่มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองเป็นไฟแดงตลอดเวลาอีกสามฝั่งเขียวตลอดเวลามันก็มีนะคะมีทั้งแดงก็แดงพร้อมกันแล้วก็เขียวก็เขียวพร้อมกันนะคะก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุก็พยายามจะโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม
หนึ่งหกหกเก้าและหนึ่งหนึ่งเก้าสามคือทุกสายที่แบบแจ้งได้แจ้งหมดเลยค่ะ
อืม
ตอนนั้นนึกเบอร์ไหนได้โทรหมดกระทั่งมาเจอต่อหน้าต่อตาแล้วเนี่ยตั้มตั้มสองรอบนะคะระหว่างที่บันทึกคลิปอะค่ะครั้งแรกชนกันสองคันถลายรถไปชนอีกคันหนึ่งอีกสองคนรวมเป็นสี่คันนะคะ
อืม
ครั้งที่สองครั้งที่สองด้วยในคลิปชนกันสองคันรวมทั้งหมดหกคันฟังเขาดูค่ะ
กระทั่งประมาณ ตีตีสี่เกือบตีห้ามั้ง
ครับ
ประมาณนั้นน่ะ ที่เกิดเหตุอ่ะ ถึงมีคนออกมา
อ๋อ แล้วก็เห็นว่าเกิดซ้ำซ้อนอีกเหรอฮะ
ใช่จังหวะนั้นก็มีเหตุเกิดซ้ำซ้อนอีกตอนนั้นก็คือช่วยกันก็คือไป ช่วยคนเจ็บก่อนเลยอันดับแรกอ่ะก็คือไปเปิดประตูให้ถามคนเจ็บว่าเป็นไรไหมอะไรไหมจังหวะนั้นก็คิดได้ก็คือว่าไอ้ที่ว่าผู้รับเหมาอ่ะเขามีไฟ
ไฟกระพริบอืม
ไฟกระพริบอ่ะอ่า ก็เลยไปพากันช่วยกันยกตรงนั้นไปขวางทางไว้
อันนี้ก็อย่างที่เล่าให้ฟังละค่ะเขาใช้ barrier กั้นนะคะแล้วให้ไปยูเทิร์นเอาเปิดเป็นสัญญาณไฟกระพริบอันนี้คือชั่วคราว
อืม ครับ
ไม่รู้ว่ารอแก้ไขอะไรทำไมถึงนานนะคะ
อ๋อ
สัญญาณไฟน่าจะแก้ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวรอคำชี้แจงแล้วกันค่ะ
นะฮะส่วนถนนหนทางเลนจราจรอะไรก็เอาที่มันมั่นคงถาวรกว่านี้ก็น่าจะดีเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
มี barrier ก็ตั้งเป็นชั่วคราวไปก่อนนะครับ
อืม
ระมัดระวังด้วยครับคุณผู้ชมครับทางล่วงทางแยกไฟจราจรบางทีก็ไว้ใจไม่ได้มันก็ผิดพลาดก็มีเหมือนกัน
จริงค่ะ
ต่อเป็นคอมพิวเตอร์ก็แล้วแต่นะครับชะลอไว้ดีกว่า
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด